วิธีถอดถอนความรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยยากตัวเองเป็นทุกข์ด้วยมุมมองแบบพุทธ ตอนเห็นชีวิตเป็นความเหนื่อยเป็นความทุกข์ ทุกคนจะรู้สึกว่ามีตัวเองเหนื่อยยากและเป็นทุกข์ พุทธศาสนาให้มุมมองใหม่โดยการแสดงความจริงว่า กายใจเป็นทุกข์ไม่ได้มีตัวใครเป็นทุกข์ มุมมองใหม่ไม่ใช่ปรัชญาเอาไว้คิดเล่นไม่ใช่สุภาษิตแทงใจเอาไว้ระลึกถึง แล้วก็ไม่ใช่เรื่องเฉพาะของคนสิ้นกิเลส แม้แต่คนไม่คิดจะสิ้นกิเลสไม่นึกอยากบวชก็ได้ประโยชน์จากมุมมองเช่นนี้ได้การจะเห็นกายใจเป็นทุกข์ไม่ใช่มีใครเป็นทุกข์ เริ่มจากการเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งที่เห็นง่ายทางกาย เช่นนึกถึงลมหายใจสัก 2-3 ครั้ง ดูว่าแต่ละครั้งมันแสดงให้เห็นอะไร เข้าอย่างเดียวได้ไหม ออกอย่างเดียวได้ไหม บังคับให้สั้นยาวเท่ากันตลอดเวลาได้ไหม เมื่อรู้สึกถึงความไม่เท่ากันไม่เหมือนเดิมของลมหายใจ จึงนับเป็นจุดเริ่มต้นของมุมมองใหม่อันเกี่ยวกับกายนี้ใจนี้ขึ้นมาได้การตระหนักว่าลมหายใจไม่เที่ยง ไม่ใช่เรื่องน่าตระหนก แต่เป็นความรู้สึกธรรมดาธรรมดา ทว่าความรู้สึกธรรมดาธรรมดานี่เอง นำไปสู่การรู้แจ้งที่พิเศษ เพราะลมหายใจอันไม่เที่ยงเข้าออกอยู่ในร่างกายที่ต้องขยับเคลื่อนไหวไม่เคยมีท่าใดท่าหนึ่งตายตัว แล้วร่างกายอันไร้ท่าทางแน่นอนนี้ก็อัดแน่นอยู่ด้วยราคะบ้างอารมณ์โมโหบ้าง เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เปลี่ยนแปลงทั้งวันทั้งคืน แม้กระทั่งความคิดความจำก็ไหลเลื่อน เหมือนความเลื่อนลอยของเมฆหมอกเอาแน่เอานอนไม่ได้ เมื่อวานอยู่ฝั่งหนึ่ง วันนี้ย้ายมาอยู่อีกฝั่ง หาตัวตนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เจอ คล้ายคนที่แปลงร่าง ตัวตนในวันก่อน อาจต้องรบกับตัวตนในวันนี้ การถอดถอนความรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยยากตัวเองเป็นทุกข์เริ่มต้นจากการเห็นว่าไม่มีอะไรในกายใจที่เที่ยง เมื่อสะสมความเห็นมากแล้ว ในที่สุดย่อมเหลือแต่ความรู้สึกว่า กายใจเป็นทุกข์ไม่ได้มีตัวใครเป็นทุกข์